ก็ต่อกันรุ่นที่เหลือที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่ได้ไปเซปัง
อ๋อ
นะครับ ก็จะมีรุ่น Touring Car Compact Production Eco และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Super Pickup นะครับใช่ครับ
Super Pickup 4 รุ่นด้วยกัน
4 รุ่นด้วยกัน
ไปกันที่ Touring Car ก่อน
Touring Car ถ้าคนย้อนไปปี 2019 ได้จะเห็นเลยครับว่าเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างเบอร์ 24 ก็คือ หลวงนะครับ
คุณหลวง พี่หลวง
ใช่ แล้วก็เบอร์ 4 นะครับก็คือขจรศักดิ์ ณ สงขลา
อืม
นะครับ ออกตัวสนาม 2 สนามแรกที่บุรีรัมย์นะครับโอ้คุณหลวง โชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับ ที่ 2 ในวันเสาร์และที่ 1 ในวันอาทิตย์ ส่วนบอยขจรศักดิ์นั้นเนี่ย สนามแรกดูเหมือนว่ายังจะไม่ค่อยเต็มที่กับรถคันใหม่โฟกัส
ครับ
ถึงแม้ว่าทาง BOP เนี่ย ของ TSS เนี่ยได้เพิ่มขนาดของ Restrictor ขึ้นมาให้อีกหน่อยนึง
คือขยาย
นะครับ ฮะ
ปาก
เพื่อที่จะให้ 1,500 เทอร์โบเนี่ยแสดงสมรรถนะได้เต็มที่ขึ้น
ครับ
นะครับ ก็สามารถมาเป็นอันดับ 4 และ 5 4 เสาร์
4 กับ 5
5 อาทิตย์
แม่
นะฮะ แต่พอเกิดสนาม 2 ที่บางแสนสิ่งที่ ความตามความคาดหมายก็เกิดขึ้นก็คือกำลังของรถเทอร์โบบวกกับฝีมือที่ไม่ธรรมดาของคนคนนี้อยู่แล้ว ใครๆก็รู้ว่าบอยนี่ขับได้ทุกอย่าง
ขจรศักดิ์ ครับ
นะฮะอะไรก็ขับได้
ขับอะไรก็เร็วว่างั้น
ขับอะไรก็เร็วนะฮะ โดยเฉพาะรถเทอร์โบเนี่ยในการขึ้นเขาเนี่ยมันจะได้เปรียบ
พละกำลังมัน
นะฮะมัน torque มันดีกว่านะฮะแล้วรอบมันมาเร็วกว่ารถ
ครับ
NA ของหลวงนะครับ
ของคุณหลวง
วันเสาร์ ก็สมกับที่เป็นคู่ฟัดกันนะฮะขจรศักดิ์มาที่ 1 หลวงมาที่
มาที่หนึ่ง มา
2นะครับอันนี้มันนะครับ พอมาวันอาทิตย์ ขจรศักดิ์มาที่2นะครับ หลวงมาที่
มาที่สี่
4ก็ยังไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
ก็ ยังเป็น step ที่ยังพอตามได้
ใช่ครับ แต่ที่1กลับกลายเป็นของเบอร์51เบอร์51รู้สึกจะเป็นป๊อปปี้ใช่ไหมฮะใช่ไหมเบอร์ป๊อปปี้
พี่ปะปิ
ใช่ใช่ใช่ที่1นะครับ อีกคันหนึ่งที่คนจับตากันเยอะก็คือรถของทาง YK Motorsport นะฮะก็คือรถของ รถ Honda S 2000
S2000
ที่วางเครื่อง 1,500 เทอร์โบแต่ ช่วงแรกก็ออกมาเหมือนกับมาซ้อมรถมากกว่า เพราะว่า
Setting
2 สนามแรก ไม่ได้ทำการสตาร์ทแข่งขันนะครับ เพราะรถไม่เสร็จนะครับ พอมาสนามที่ 3 ก็ยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วย DNF ไม่จบการแข่งขันในสนามที่ 4 และ
ครับ
5 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในสนามที่ 6 ที่พีระเซอร์กิตมาเป็นที่ 1 นะครับ แต่ก็สายไปแล้วนะฮะไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะ
แต่ก็สายไปแล้ว
DNF ไปถึง 4 ครั้ง2 ครั้ง แล้วก็ DNS Did not start ไป 2 ครั้งนะฮะพอมาวันเสาร์และอาทิตย์ในสนามสุดท้ายก็ทรงก็เริ่มดีขึ้น
Do not start 2
แต่ก็ไม่ได้ฉายแววเหมือนกับที่เราคาดหวังไว้ที่สนามพีระในวันอาทิตย์ที่มาเป็นที่ 1 ก็คือจบที่ 4 กับที่ 5แต่คิดว่าปีนี้
ครับ
2020 รถคันนี้พร้อมแน่นอน
น่าจะเรียนรู้มาทั้งปีแล้ว
ใช่ใช่แต่ก็อย่างว่ามันมีเหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่ TSS ก็ได้รับ ผลจากการช่วยโฆษณาที่เอารถไปตกเทรลเลอร์ ระหว่างทางไปบุรีรัมย์
คันนี้ตกรถพ่วงมาจากชั้น2
เป็นรถผีจะตกรถ แล้วก็หมุนเข้าไปจอดอยู่ในปั๊มไม่ใช่ในลานจอดรถของบริษัทบริษัทหนึ่งปรากฏว่ารปภวิ่งออกมาดูไม่มีคนขับก็ตกใจคิดว่ารถผีสิงอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้ลงข่าวทุกช่องเลย
ครับ โอ้โห ก็แล้วก็ในหน้าโซเชียลต่างๆก็เต็มไปหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับเพราะว่ารถมาจากไหนอยู่ดีๆหมุนเข้ามาแล้วไม่มีคนขับ
นะครับ แล้วที่ แปลกประหลาดก็คือหล่นไปจากชั้น2รถไม่เป็นอะไรเลย
ไม่ก็มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
มี ถลอกนิดๆ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง แต่ก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณโยที
<laughs> อันนี้เป็นไวรัลเป็นไวรัล
่โปรโมท โปรโมท ครับ
<laughs>
ทีนี้มาถึงเรื่องของเบอร์ 4
กลับมาที่พี่หลวงกับ
นะฮะ
พี่บอย
สนามที่พีระเซอร์กิตเนี่ย
ครับ
บอยไม่จบในวันอาทิตย์นะฮะถึงแม้ว่าวันเสาร์จะฉายแววได้ที่ 1 มาแล้ว ในขณะที่เบอร์ 24 เนี่ยวันเสาร์ได้ที่
บอกเลย ในขณะที่พี่หลวง
2 วันอาทิตย์ได้ที่
โอ้โหถ้าอย่างนี้
3นะฮะ คะแนนก็ดึงห่างออกไปแล้ว พอมาสนามสุดท้ายสิ่งที่เบอร์ 24 ต้องทำคือจบการแข่งขัน 2 วันในอันดับ top 5 แล้วก็เป็นไปตามคาดหมายถึงแม้ว่าในวันเสาร์ขจรศักดิ์จะมาเป็นที่ 1และวันอาทิตย์มาเป็นที่
Top 5 ไม่ทันแล้ว
2 แต่ว่า เบอร์ 24 ธำรงมหาดำรงกุลเนี่ยวันเสาร์ได้ที่
ที่ 2 โอ้โห
2 ซัดไป 15 แต้ม วันอาทิตย์เนี่ย ขอเพียงจบ 1 ใน 5 แล้วก็เป็นไปตามนั้นจบที่
1 ใน 5
4 ถึงแม้ว่า ขจรศักดิ์จะมาที่ 1 และที่ 2 ใน weekend สุดท้ายแต่ก็
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นผลไม่เป็นผลนะฮะแชมป์ประจำปีถ้วยพระราชทานจึงตกเป็นของธำรงมหาดำรงกุลเบอร์ 24 แล้วก็เป็นที่ 2ก็เป็นของขจรศักดิ์ ณ สงขลา
ครับ
นะครับ